พามาดูจ้าตลาด$1นะจ๊ะตลาด1เหรียญจ้ะแต่ดอกไม้นี่คงจะไม่ใช่1เหรียญดูซิว่าอะไรเนี่ยโอ้อันนี้12เหรียญ99อันนี้คาร์เนชั่นนี่12เหรียญ99มีนิดเดียว มันไม่ใช่เหรียญแล้วนี่ มาดูอันนี้ซิมีกี่ดอก2 4 6 8ดอก8ดอกราคาเท่าไหร่ไหนดูซิ
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills and it
มีคนทำงาน ตลาด99เซนต์ แล้วถุงเท้านี่เท่าไหร่ สองอันนี้ ถุงเท้านี่3เหรียญ99 3เหรียญ99คู่เดียว ไม่ใช่99เซนต์นะไม่ใช่$1เหมือนที่เขาพูด แล้วอันนี้อะไรล่ะ อันนี้ก็3เหรียญ99เนาะ3เหรียญ99เหมือนกัน จะเอาเพลงเรามาใส่ อะโวคาโด เหรียญ99ต่อถุงจ้ะ มีอยู่6ลูกจ้ะมีอยู่6ลูก6ลูกเนาะ6ลูกจ้ะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้99เซนต์จริงๆมี4ลูกจ้ะ99เซนต์จ้ะ อันนี้ก็เหมือนกันมั้งเหมือนกันจ้ะ4ลูก99เซนต์ได้จ้ะพี่น้อง4ลูก99เซนต์โอ้ กระเทียม กระเทียมนี้ก็เหรียญ5เหรียญ49จ้ะ เหรียญ49มี4บางอันก็3บางอันก็4จ้าบางอันก็3บางอันก็4นะ พูดแรงก็ เนาะ ดูกล้วยนะ กล้วยนี่พาวละ79เซนต์จ้ะ พาวละ79เซนต์ด้วยจ้า กล้วยนี่ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เป็นตาแซ่บอยู่ cherry tomato อันละ99เซนต์ cherry tomato cherry tomato 99เซนต์เด้อ99เซนต์จ้ะ ใหญ่ก็มีเหมือนกันเนาะ สลัดสำเร็จรูป สลัดสำเร็จรูปมีแฮมด้วยมีไข่ด้วย มีไข่มีแฮมจ้ะ3เหรียญ99 3เหรียญ99จ้ะ ตลาดเหรียญไม่ใช่เหรียญแล้วนะ อันนี้อันละเหรียญจริง อันนี้อันละเหรียญจริงๆ เห็นเขาเอาไปใส่น้ำล้างมือให้อาจารย์อยู่ไปบ้านทำบุญน่ะ Marker เนาะอันนี้เหรียญอันนี้ก็เหรียญจ้ะอันนี้เหรียญจ้ะ ปากกาก็เหรียญจ้ะมี8อันจ้ะ8เหรียญหมดเนาะ ของพวกนี้จะมาจากเมืองจีนจ้ะ ส่วนมากจะมาจากเมืองจีนเนาะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะ สองอัน2เหรียญแต่ไม่เชิงถ้าเอาอันเดียวดอล99จ้ะ เห็นไหม เอาอันเดียวดอล99ถ้าเอาสองอันละ2เหรียญอันละเหรียญ ก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่ใช่ออร์แกนิกหรืออะไรนะ เพชรสมรซื้อบลูเบอรี่ไปลืมกิน พริกสีจ้ะพริกนี้ดีมากนะใครกินพริกสีแดงนี่ป้องกัน cancer ด้วยจ้ะ อันละนะ อันละ59เซนต์จ้ะ ลูกละ59เซนต์จ้ะสีแดงสีส้มสีแดงดีที่สุดเลย สีแดงนะ มา dairy product จ้ะ นมจ้ะ We do fat milk 3เหรียญ49จ้ะ half gallon ครึ่งแกลลอนจ้ะครึ่งแกลลอนนะ3เหรียญ49ขนมปังค่ะ ส้ม ส้มถุงหนึ่ง6เหรียญอยู่นี่6เหรียญจ้ะ โอ้ ยกไม่แพ้ ยกไม่แพ้ยกบ่แพ้จ้ะ นักอีหลีมันมีจักกี่พาว10 พาวจ้ะ10 พาวโอ้10 พาวจ้ะ อันนี้นะเลสอันนี้นะ99เซนต์เองเห็นไหม เลอันนี้99เซนต์99เซนต์จ้ะ
Don't let this opportunity pass you by. Visit our mobile career site, jobs.99only.com, and apply today.
ไปตรงที่ไม่มีคนเนาะ เหรียญ99อุ๊ยทำไมมันถูกจัง ตอนเราซื้อมาขายยังแพงกว่านั้นเลย ใส่ขาเนี่ยถุงขา เหรียญ99จ้า ไม่สีฟันยาสีฟันอันนี้ก็99เซนต์ อันละเหรียญหมดเลยเนี่ยอย่างละเหรียญอย่างละเหรียญจ้ะ เบิ่งไปชมไปได้จ้ะพี่น้อง ยาย้อมผม ถ้าใครใช้ของที่ไม่มี product ก็อันนี้แหละ มันก็เป็นแบบนี้นะ มันไม่ใช่ของดีอะ ของมาจากตลาด$1 เนาะเหรียญเดียวเนี่ยมันจะดีได้ไง มันก็ไม่ดีแหละเนาะ เพชรสมรจะไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เบิ่งไปส้มไปจะโอ้ จะมาซื้ออัน อะไร เดี๋ยวจ้ะ ล้างจาน จ้าแค่นี้เนาะ เราไป ดูกันเนาะผลไม้เนาะมันก็มาพอสมมาสมควรสิพาเลาะเบิ่งไม้เนาะเบิ่งบอนไม้ต่อไปจ้ะ คืออย่างนี้เลยเนาะมะนาวก็3เหรียญ99เห็นไหมคะ ถุงละ3เหรียญ สับปะรดนี่เหรียญ99นะจ๊ะ น้องสาวดูเด้อน้องสาวคนสวยใครมี สวนสับปะรดเด้อหลานชายหลานสาวอยู่ทั้งสามเหลี่ยมทองคำ ลูกละ2เหรียญจ้ะอันนี้ลูกละ2เหรียญ ก็ใหญ่พอสมควรนะ ไว้แค่นี้เด้อพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า love love จ้า อยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขด้วยจ้า อะไรให้มันเหมือนกล้วยๆเนาะ ให้มันเป็นเหมือนกล้วยๆอยู่ดีมีแห้งด้วยจ้าพี่น้องแสนสุขภาพสำราญด้วยจ้า พาวละ79เซนเด้อนี่เด้อจ้าสุขๆดีด้วยจ้าพี่น้องเฮงๆรวยๆจ้า